อันนี้เราจะมาทำแกงกะทิปูนะคะ เป็นสูตรป้าศรี
ต้มตีต้มตี
สูตร
เปิดไฟหน่อยไหมพี่
ใต้ หลังจากที่เปิดไฟชัดขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นปูเป็นปู อันนี้เป็นปูไข่นะคะ
เยอะแยะเยอะแยะ
อันนี้ก็จะเป็น เครื่อง ประกอบไปด้วย อันนี้อะไรคะ พริกใหญ่ หอม ตะไคร้ อันนี้
ขมิ้น
ขมิ้น ขึ้นช่าย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขาม
เกลือ
เดี๋ยว ผสมเกลือ
มาเกลืออยู่
อ้าวเกลืออยู่ข้างนอกนะคะ ยังไม่ผสม แม่ครัวไปนะคะ ตามแม่ครัวไปในครัวของป้าศรีนะคะ ต้มน้ำกะทินะคะ เสร็จปุ๊บก็ใส่ เครื่องสมุนไพร เครื่องปรุง ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ยกเว้น ขึ้นช่าย แม่ครัวกำลังจะหยิบเกลือนะคะ ดูกระทะของแม่ครัวนะคะ ใส่เกลือลงไป กะเอาเองนะคะ กะไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
ที่มันมีเราหนังตีนี่
อันนี้น้ำกะทิ น้ำกะทิครึ่งกิโลนะคะ ตั้งไฟจนเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปูลงไปแล้วก็ปรุงรส ไฟ ไฟแรงนะคะ ไฟแบบนี้
ทำเรื่องอย่างนี้
ก็เตรียมปูมาแล้วนะคะ เตรียมปูมาแล้ว
ที่จ้างนี่มันแบบว่า
ตอนนี้น้ำกะทิก็เริ่มเหลืองจากขมิ้นนะคะ
มันดีอะแม่ มันไหมแม่ เราไม่ค่อย
น้ำก็ใส่น้ำไม่หมา
อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ ใส่ปู
ก็ใส่อะไรกันนะ
อ่า กำลังถ่ายทำร้านครัวป้าศรี ใส่ปูลงไป
ทำไมครัวสมปองไม่เอาลงบ้างวะ
ฮะ ครัวสมปองยังไม่กลับมา เอาครัวป้าศรีก่อน
ครัวกล้วยย่างของสมปอง
อ๋อ
<laughs> อ่าเบอร์ด้วย
เอาปูลงไปแล้ว หลังจากที่น้ำกะทิเริ่มเป็นสีเหลืองเพราะขมิ้นแล้วก็กะทิก็เดือด
ไป ไปขั้นต้นมีลม แต่ปูตรงล่างว่าปูลงตึ้งซี่มันแดง
อะไรอ่ะ
ตรงล่างมันสีก้ามันปูแต่นี่ปูดำ
ต่อไปใส่น้ำมะขามเปียกลงไป เพิ่มความ กลมกล่อมให้มีรสชาติเปรี้ยวหน่อยๆ
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็ม
มัน
มัน น้ำมะขามเปียก
โอ้ยอยู่ในตัว
อันนี้สีก็จะเริ่มกลมกล่อมนะคะ สีก็เริ่มเข้มขึ้น ก็จะกลายเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆ ตามสีขมิ้น ปูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เชิญรับประทานนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนเน้น
น่ายังไม่ใส่อันนี้
เดี๋ยว เอาเอาขึ้นใจมาหน่อย
ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย
เอา ลูกเป็ดลืม
น่ากินจริงๆ เรียบร้อยพร้อมรับประทาน
เชิญรับประทานกับท่านนั่นนั่นไอ้จุปจัยโนไง
อืม อันนี้
มาแล้ว
หลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรามากินข้าวกันอันนี้
นี่ผูกไข่อันตัวเนี้ย
อ่า อันนี้ก็เป็นต้มปู
ไม่ใช่ นั่นเนี่ยแม่นั่งไปนี่ได้ เอ้าไม่ได้ต่อยนี่ไงเดี๋ยว นี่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 
อืม
เป็นหัวใจเลย
กินข้าวกัน